เขาบอกว่าชอชิงกอไก่นะฮะส่วนของเส้นตรงชอชิงกอไก่ขนานกับงองูคอควาย งองูขอไข่งองูขอไข่ นะครับดังนั้นตรงนี้ชอชิงกอไก่ ขนานกับงองูขอไข่ นะครับกอไก่คอควายนี้ยาวเท่ากับขอไข่คอควายนะครับ แสดงว่าไอ้ตรงนี้สามเหลี่ยมหน้าจั่วละอันนี้คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วละ นะฮะสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมจอจานกอไก่คอควายกับกอไก่คอควายงองูเป็นมุมที่เท่ากัน และกอไก่ขอไข่คอควาย44ตัวนี้คือ44ถ้าตรงนี้คือด้านเท่ากันตรงนี้คือ44ด้วยเพราะเป็นสามเหลี่ยม หน้าจั่วนะครับ ทีนี้44 44ตรงนี้นั่นแหละ
44อ๋อต้องรวมได้180มันได้260
ได้92เพราะรวมกันได้180นะฮะ แต่อันนี้ล่ะ อันนี้เขาบอกว่ามุมเท่ากันตัวนี้92เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ88นะครับ ตรงนี้88นี้มุมเท่ากันแต่มุมนี้เท่าไหร่
88แล้วก็บนข้างเดียวกัน
อันนี้คือ88แต่ตรงนี้ไม่ใช่ ไอ้ตรงนี้บนข้างเดียวกันคือความหมายคือ ต้องรวมกันได้180แล้วตรงนี้คือ100เท่าไหร่92นะฮะ92องศา92องศา ดังนั้นถ้าถามว่าชอชิงกอไก่จอจานเท่าไหร่ก็คือ92ลบ88นะครับก็คือได้4องศานั่นเองชอชิงกอไก่จอจาน
คุณชัยคะขอใหม่ครั้งได้ไหมคะงงตั้งแต่ตอนแรกที่ว่าตรงเนี้ย ที่คุณชัยส่งผิดอะค่ะ
นะฮะ
ว่ามันเท่ากัน
ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือมุมที่ฐานเท่ากัน
เท่ากัน
ถามว่า44มาได้ยังไง44เขากำหนดมาให้ พอกำหนดมาให้มุมที่ฐานเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเท่า44ด้วย พอ44ปุ๊บ ไงต่อครับ ตรงนี้ก็คือจะ เหลือ 92 มุมภายในสามเหลี่ยมรวมได้กับ108รวมได้เท่ากัน100ได้เท่ากับ180หรือ จะบอกว่ามุมนี้เท่ากับ88คือมุมภายในรวมกันตรงนี้ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม รวมกันได้เป็น88นะฮะ เหตุผลจำได้ใช่ไหม นะครับ ทีนี้อันนี้เขาบอกว่าเท่ากันคือ88แต่ว่าถ้าตัวนี้เป็นมุม นี่คือเส้นขนานนี่คือเส้นตัด ดังนั้นมันต้องรวมกันได้180ตรงนี้คือ88ตรงนี้คือ92
คุณนายตรง88ไม่เข้าใจอะค่ะแต่ตรง44เข้าใจอะค่ะว่า
แล้วอันนี้รวม
44 เข้าใจว่า ตรงนี้
มุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันได้180ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ92ได้เนาะ
92ค่ะ
92ได้
อันนี้เข้าใจค่ะ
แล้วตรงนี้มุมตรงต้องรวมกันได้180 92ก็คือบวก88ก็คือได้180
ค่ะอันนี้เข้าใจค่ะค่ะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมตรงนี้กับตรงนี้เป็น88ถึงไม่เท่ากับมุมก
นี่ครับเขากำหนด
คอ คอ
จอจานกอไก่คอควายกอไก่คอควายงองูเขากำหนดในโจทย์